อันนี้ก็แผนกเด็ดพริกเต็มตะกร้าเลยค่ะเตรียมงานวันที่สิบห้า
เอาไหมคะ
สิบหก สิบเจ็ดนะคะ อันนี้ก็แผนกเช็ดจานดูสิ แผนกเช็ดจานก็ดูสิเรียบร้อยมากเลยค่ะ
บอกมาระค่ะ
อู้แกะมะระหั่นมะระ เตรียมงานพรุ่งนี้ สิบหก สิบห้า สิบหกเนาะคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกำลังทำงานค่ะ
กำลังทำงานอู้ดีมากเลยค่ะเตรียมงานวันที่เท่าไหร่เนาะ สิบห้า สิบหกเลยเนาะ
และมีสิบเจ็ดด้วย
ค่ะสิบเจ็ดก็วันสุดท้ายเนาะวันหล่อพระเตรียมงานค่ะเตรียมงานค่ะ เนี่ย แกะใบขี้เหล็กเนาะ อู้สวัสดีค่ะนี่ขี้เหล็กเตรียมแกงเนาะแกงใส่กะทิเนาะ เตรียมงานไว้เรื่อยๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะแม่เหมือนทำอะไรคะแกะถั่วเนาะตัดแต่งถั่วเนาะ
ตัดแต่งครัว
ตัดแต่งถั่วไว้เตรียมงานนะ
เตรียมงานค่ะ
โอ้ค่ะค่ะ
อย่าสร้างทาง
สวัสดีค่ะแม่ถูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ถูกทำอะไรเนาะ โอปอกแตงเนาะปอกแตงเนาะ
ค่ะ
ปอกแตงกวาเนาะ
เคยลุยตอนเย็น
สาวแตงค่ะสาว
อ๋อสาวแตงกวา ขอบคุณนะคะเตรียมงานเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะเตรียมงานไว้วันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเนาะแม่เนาะ
นะคะ
อันนี้ถั่วฝักยาวเนาะงามงามงาม
ผักปะผักสั้น
ถั่วมาอ๋อมาจาก <laughs> ฝักสั้น <laughs> ถั่วฝักสั้น
ไม่ใช่ผักยาวผักสั้น
<laughs> ถั่วฝักสั้นโอ้ที่ที่ไปเรียอะไรมาใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อ๋อจ้ะ
ใน
ขอบคุณมากนะคะ
ข้างใน
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ก็ที่ไปเรียอะไรมานะคะ จ้ะ อู้อันนี้ที่ไปเรียอะไรมาจากจากอะไรนะตลาดอะไรนะ
แคนโดนแคน
ตลาดดอนเคนค่ะไปไปเรียอะไรมามาเมื่อเช้านะคะจากตลาดดอนเคนค่ะเยอะมากเลยค่ะ
นู่นข้าวโพดตายนู่น
อู้มันมันเทศเยอะเลยค่ะ มะเอ่อมะละกอก็เยอะ นี่ค่ะที่ไปเรียอะไรมาเมื่อเช้านะคะ ได้สองรถใช่ไหม สามรถโอ้ยสี่คันนะคะรถสี่คันเต็มเอียดเลยค่ะนี่ของที่ไปเรียอะไรมานะคะเดี๋ยวพาไปดู อันนี้ก็ข้าวโพดนะคะไปเรียอะไรมาเมื่อเช้านะคะเยอะมากเลยค่ะสี่คันรถอันนี้ข้าวโพดนะคะชาวบ้านเขาใจดีมากเลยจ้าจากตลาดดอนแคนนะคะ อ่าแถวคอนบุรีนะคะเขาเรียกอะไรจังหวัด อันนี้จากตลาดดอนแคนนะคะ ชาวบ้านแม่ค้าใจดีมากเลยค่ะบริจาคมาเยอะเลยค่ะเพื่อจะเตรียมงานวันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนี้นะคะ งานหล่อพระนะคะ ทุกคนท่านผู้ชมดูนะคะเยอะมากเลยค่ะอันนี้ก็ข้าวโพดต้มนะคะต้มไว้แจกแขกนะคะวันนี้ แขกมาทำงานผูกผ้าเตรียมกับข้าวเยอะฟักทองเอ่อเอ่ออะไรนะ บวบค่ะบวบบวบเยอะเลยค่ะบวบก็มีนะคะ กะหล่ำก็มีนะคะเยอะค่ะ สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะของนารี ชาแนลนะคะ ค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ เตรียมงานนะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ นารีชานารี ชาแนลสวัสดีค่ะ